สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆง่ายๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำลูกชิ้นปลาทรงเครื่องผัดพริกแกงค่ะ วันนี้พี่การซื้อลูกชิ้นปลานะมาจากตลาดนัดธนบุรี อันนี้ห้าร้อยกรัมนะคะ เป็นลูกชิ้นปลาทรงเครื่องค่ะ เราจะต้มหนึ่งรอบนะคะ เวลาผัดเราจะได้ใช้เวลาผัดไม่นานค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราต้มก่อน อันนี้ล้างทำความสะอาดสักสองสามรอบนะ อันนี้ต้มแล้วก็ ช่วงที่เราต้มลูกชิ้นเราก็มาหั่นมะเขือค่ะ อันนี้น้ำพี่การก็จะใส่ด้วยเอ่อเกลือนะคะ แช่น้ำเกลือ ปอกมะเขือเปราะนะคะ เอาคั่วออกเสร็จแล้วโอ้มะเขืออ่อนมากเลย ผ่าบางๆค่ะ ผ่าประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ชาม ที่เราใส่เกลือ แช่น้ำผักเอาไว้ค่ะ จะได้ยางจะได้ออกนะ มะเขือจะได้ไม่ดำนี่เสร็จแล้วจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเวลาผัดเราล้างน้ำเปล่าออกหนึ่งรอบค่ะ ต่อมานะคะ ลูกชิ้นที่เราต้มแล้วนะคะ เราก็หั่นบางๆค่ะ เวลาเราเอาเจ้าลูกชิ้นไปผัดกับน้ำพริกแกงนะคะ น้ำพริกแกงก็จะได้เข้าเนื้อนะคะ รสชาติก็จะได้แซ่บยิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อมีการเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ลูกชิ้นนะคะ เราหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ห้าร้อยกรัมนะคะ อันนี้นะคะมะเขือเปราะพี่การได้แช่น้ำผสมกับเกลือไว้ เดี๋ยวพี่การไปล้างอีกหนึ่งรอบ ก็ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า ลูกนะคะพริกแกงคั่วนะคะ ห้าสิบกรัมถึงแปดสิบกรัมค่ะ ใบมะกรูด สิบห้า ใบนะคะพี่การฉีกเรียบร้อย ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะนะคะเราตัดด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าพริกแกงคั่วจะเผ็ดผงปรุงรส หนึ่งช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะสำหรับที่จะทำลูกชิ้นปลาทรงเครื่องของพี่แกนก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดการค่ะ กระทะตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันลงไปสักสองช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็ใส่พริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงคั่วของเราผัดก่อนนะคะ ให้สุกหอมค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนก่อนนะ เราจะละลายนะคะพริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงคั่วของเราเนี่ย ให้เข้ากับ น้ำมันเนาะ ยียีให้เขาแตกตัวค่ะ ให้พริกแกงสุกก่อนนะคะ อันไหนเป็นก้อนแล้วก็เอาตะหลิวนะคะ ยียีสักนิดสักหน่อย เดี๋ยวพอเราใส่ลูกชิ้นแล้วค่อยเร่งไฟนะคะ พริกแกงสุกแล้วเราก็ใส่ลูกชิ้นทรงเครื่องของเราลงไปผัดค่ะ พี่กาญจน์ต้มลูกชิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาเราผัดเราก็ใช้เวลาผัดไม่นานค่ะ เสมือนว่าลูกชิ้นของเรานี่สุกเรียบร้อยแล้ว ผัดลูกชิ้นนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากับพริกแกงนะคะ จะส่งกลิ่นหอมตลบบ้าน เสร็จแล้วนะคะ พอสุกคลุกเคล้าได้ที่เข้ากันดี เราก็ใส่เจ้ามะเขือเปราะอ่อนๆของเราผัดต่อได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เราล้างทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบ มะเขือเปราะของเราก็จะขาวนะคะ น่ารับประทานค่ะ ถ้ามันแห้งนะ เราก็เติมน้ำสักนิดสักหน่อย หรือจะเป็นน้ำซุปก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ เติมด้วยเครื่องปรุงค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ใส่เจ้าน้ำมันหอยลงไป จะใส่ยากสักนิดสักหน่อยก็ไม่เป็นไร รับรองอร่อยชัวร์ ตัดด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เพราะว่าพริกแกงเขาก็จะค่อนข้างเผ็ดนะคะ เราก็ดรอปด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไป ตัวไหนไม่ชอบใส่เราก็ไม่ต้องใส่นะคะ ชิมรสตามชอบค่ะ เครื่องปรุงนี้สามารถลดหรือเพิ่มเติมได้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ลำดับสุดท้ายเมื่อถูกใจได้ที่แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ หรือเพื่อนๆจะเติมด้วยพริกอ่อนเขียวแดงลงไปด้วยก็ได้นะคะ พอดีวันนี้ที่สวนพี่กาญจน์ไม่มีพริก <laughs> เอาละเอาแบบง่ายๆเนาะ อ่า อันนี้ทานได้ทั้งครอบครัว เหลือจาก เอ่อ แบ่งเราสามารถแบ่งปันได้นะกระทะนี้ รับรองได้ค่ะ ได้สามบ้านแปดบ้านเลยด้วย เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ปิดเตาค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ เมนูนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองค่ะ เบิ้ลข้าวแน่นอนค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกชิ้นปลาทรงเครื่องผัดพริกแกงของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ยามว่างอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ